ปอนะคะเนาะ
พ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับผม
เมื่อกี้
ครับพบกัน
ยินแว่วแววเนาะค่ะเนาะ
อีกแล้ว
พบกันช่วงแรงๆมาไหว้พระเนาะ
ครับวันนี้มาได้ผ้าเจ็ดสีมาผูกให้ปู่ครับผม
อืม ค่ะ
แล้วก็มาสวดมนต์ให้ปู่นะฮะ
อืมมืดแน่เนาะค่ะมื้อนี้
ครับผมมืดมืดหน่อยนะครับผมบรรยากาศใน นี่เลยโอ้เจอเหตุการณ์ที่แบบ โอ้ไม่คาดฝัน นะครับผม
แต่ว่าเมื่อกี้เจ้าของที่หรือว่าที่ข้างๆกันพี่น้องเพิ่นน่ะ
ครับเขามาหา
มาเว้าหยังให้ฟังจ้าเมื่อกี้
เขาบอกว่า ทุกปีจะมีงูใหญ่เลื้อยไปเลื้อยมาอยู่แถวนี้แหละครับผม
อืม
ตัวเท่าขาตัวเท่าขานะตัวเท่า ต้นไม้อะ ใหญ่เล็กกว่าต้นไม้อยู่นะฮะ
อืม งูสีหยังค่ะ
งูสีดำครับผมทุกปี
งูสีดำ
ทุกปีเขาจะมีพิธี การเลี้ยงภูมิ นะครับ เราเพิ่งมาอยู่ใหม่เราก็ไม่รู้เนาะ
อืม
ก็เจอเหตุการณ์นะครับคนที่จะมาแต่งกิ่งไม้ให้ผม หลังจากที่แมคโครเสียยังไปไม่ได้แมคโครยังจอดอยู่นี่อยู่เลย
อืมนี่จอดอยู่
<laughs> ครับ แล้วก็ คนตัด ไม้คนแต่งกิ่งไม้เนี่ยครับไม่ได้ตัดให้แต่งกิ่ง
อืม
ปรากฏว่า รถทับมื
รถหยังค่ะ
อที่ตัดเนี่ย รถแมคโครครับทับ
อืม
เข้าโรงพยาบาลเลยนะฮะ
อืม
ก็เจอเหตุการณ์วันนี้ก็เลยได้มา สวดมนต์นะครับได้มาจุดธูปบอกกล่าวนะฮะบอกกล่าวนะครับผม ก็คืออาจจะเป็นความบังเอิญก็ได้หรือยังไงก็ได้นะครับแต่อันนี้เป็น
แต่เราว่าทุกปีนะงูสิขึ้นมาอีหลีบ่ค่ะ
ความเชื่อเนาะ ใช่ใช่ครับผม
งูสีหยังค่ะ
งูสีดำ
เพิ่นก็เลยเลี้ยงซุปี
ครับ วันนี้ก็เลยจะมาแจ้งข่าว FC ครับผมเกี่ยวกับเลขพระธุดงค์เนาะ
อืมค่ะ
ครับผมวันนั้นก็มีปู่
ดังแล้วนะเลขพระธุดงค์เริ่มซื้อยากแล้ว
ครับ ก็มีปู่ปรากฏ ปู่มาปรากฏที่นี่นะครับ
จ้า
ก็ได้มาทำพิธีขอเนาะ
อืม จ้าเป็นจังไดเหตุการณ์ขึ้นนั่น
มาทำพิธีขอ โอ้
เจอดีเลยติ
ผมเจอดีเลยที่ผมเคยเล่าให้
ค่ะ
FC ฟังนั่นแหละครับ
ค่ะ
บางท่านก็อาจจะไม่เห็นเนาะตอนนั้นมันเป็นบรรยากาศไลฟ์สดใช่ไหมฮะ
อืม
บรรยากาศไลฟ์สดเนาะ คือหลังจากที่ขอแนวทางตัวเลขไปแล้วนะครับ ก็ ตกดึกแหละผมก็เจอดีเลยคือปู่ตามไปบอกผมเลย <coughs> ปู่เป็น พระก็เลยถามคนที่มาคุยกับผมเมื่อกี้เจ้าของที่ที่อยู่ข้างๆอ่ะ
อืมอืม
เหมือนที่ผมพูดไหม เป็นพระผอมๆเขาก็บอกว่าคนเดียวกันเลยเขาขนลุกเลยครับผมเขา พอพูดเสร็จเขาเดินหนีเลยเขากลับเลยเขากลัว
อืม
นะฮะ
อืม
เพราะว่า เขารู้เกียรติศัพท์ที่นี่นะครับผมว่าเป็นแบบไหนนะครับแต่ว่าผมมานี่ผมว่าผมเย็นนะผมว่าผมมาที่นี่ผมรู้สึกว่าเย็นน่ะเย็นเย็นนะไปทุกที่ไม่เคยสัมผัสขนาดนี้นะเจอแต่ว่าถามว่ากลัวไหมผมไม่กลัวนะเพราะว่าก็เหมือนว่าได้กลับมาบ้านหรือว่าได้กลับมาอะไรสักอย่างนี่แหละ
อืมเป็นพระใช่ไหม อืม เป็นเวียงเป็นว่างเก่าฮะเนาะคือเพิ่นเหมือนเพิ่นรอเรานาน
ใช่ครับผม ครับก็คือว่าสบายใจนะครับอันนี้ก็มีแต่ป่านะครับอันนี้ก็อยู่กันแค่นี้
ค่ะ แต่ว่าเบิกทราบเสียว่าผู้ใดใดมา
ครับ
ภาวนาเฮ็ดสร้างน้ำปูนี่ สิโชคดีการงานการเงินโชคลาภ
ครับผม ครับ
เบิกทรัพย์ขี้เรือจังสันเด้
ครับ
มีความรู้สึกว่า
อืม ก็
แต่เพิ่นไปฝันเลขไหมอ่ะ
บอก ใครเจ้าของที่อ่ะ
อืมพระนี่ไหม
เจ้าของที่ อ๋อพระที่ตามไปบอกผมมาเหรอ
เออเจ้าภูมิเจ้าที่อ่ะ
ไปบอกจะฟันอย่างเดียวเลยนั่นน่ะ
อืม
บอกถ้าเกิดบอกเลขหนึ่งตัวคือฟันเลย
อืมฟันทีหนึ่งเลย
ก็คือบอก ผมมาก็ฟันก็กรีดเนื้อเลือดจ้าเลย ครับก็ถือว่าผมว่าเลขเข้าแล้วนะเลขเข้าแล้วล่ะ
อืม
แล้วทีนี้มันแปลกตรงที่ว่า พระที่มาปรากฏที่เนี่ยมาทำพิธีสื่อภูมิที่นี่นะครับผม
อืม
ก็ได้054
ได้เหมือนโอปอเลยเหมือนพระธุดงค์เลย
นี่แหละ ใช่ใช่ผมก็เลย
แต่ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่พระธุดงค์ครับผม
อืม
เป็นปู่ที่มาปรากฏนะครับไม่ขอเอ่ยนามเนาะ
เพิ่นผ่านมาเพิ่นไม่ให้เอ่ยไง
ครับไม่ให้เอ่ยนามนะครับผมท่านก็มาทำพิธี นะครับตำตึ้งเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
ก็
FC ถามอายุโอปอว่าเขามาฟัน
อายุ
นี่อายุเท่าไหร่
41ครับย่าง42นะครับผม
41ย่าง42 บัดนี้เลขล่างของพระธุดงค์นะวันไหน
ครับ เลขล่างพระธุดงค์วันศุกร์ 10 โมงเช้าให้ปล่อย
อ๋อค่ะ
นะครับผมให้ปล่อยนะฮะคือมันตรงกับวันศุกร์ไหมมันตรงกับวันที่9ใช่ไหม
ไม่รู้ว่าวันนี้วันพุธบ่
ครับ
มื้ออื่นบ่พุธพฤหัส
วันที่9 ครับผม
ศุกร์มื้ออื่นมื้อฮื้อบ่
วันที่ 9ท่านคงเลือกวันที่9เลยผมว่าเลยท่านไม่ยอมให้ปล่อยนะ
ค่ะไม่ยอมปล่อย
<laughs> แต่วิ่ง7นะครับผมวิ่ง 7นะครับบนวิ่ง4ล่างวิ่ง7นะครับ
อืม
เลขวิ่งท่านให้วิ่งก่อนเลย นะครับ
เขียนวิ่งแน่สัน้
วันนี ก็เลยมาแจ้งข่าว FC นะครับผม
อืม
วันนั้นไลฟ์สดไปบางท่านอาจจะไม่เห็นนะครับผมก็เลยมาแจ้งข่าวว่าพระธุดงค์นัดปล่อยวันที่ วันศุกร์นี้วันศุกร์ที่9เนี่ยครับผม
ค่ะ คืนนี้ก็
ครับ
มาขอเพิ่นเนาะ
ครับ
โอปอจุดธูปบอกเพิ่นจักเทียไปล่ะค่ะ
วันศุกร์ ยังเลยผมยังไม่เคยขอ
สิสร้างอัน มื้อนี้ก็จุดธูปบอกเพิ่นได้เด้อสิเฮ็ดสิสร้างก็ได้
ครับ ครับผม ก็คือ ปกติผมจะไม่ฝันเห็นแบบนี้นะ
อืม
เป็นครั้งแรกเลยครั้งแรกที่แบบภูมิตามไป
อืม ค่ะ
นะครับภูมิตามไปนะครับ
อื
ขนหัวลุกอยู่สู
ม
ขนหัวลุกเจนุชขนหัวลุกเลย
เจนุชขนหัวลุก
ครับ
เดี๋ยวนี้ฮู้คือจั่งเพิ่นมายืนอยู่ซั่น
เลย อืมไปแม่เจ้าไปกราบเพิ่นแม่กราบเพิ่นน่ะไป
คือปู่ คือ ถ้าอยากให้สร้างเนาะปู่เนาะก็คืออันนี้สื่อกับปู่เนาะขอคุยแบบบ้านๆเนาะ
อืม จ้า
คือถ้าตัวนี้มาอย่างเงี้ยหรือญาติโยมหรือว่า
อืม
FC เขามีโชคมีลาภแล้วเขาจะได้ มา ปฏิบัติมาดูแลมานี่มาช่วยสร้างเนาะ
ค่ะเพิ่นก็มาขอโชคขอลาภ
ครับมาขอโชคเขาถ้าเกิดเขามีโชค
ซอย เบิกทรัพย์แล้วก็ซอย FC นำซอยโอปอก็ซอย
ครับผม
FC ผู้เพิ่นศรัทธาเฮาอะนะ
ใช่ เพราะว่าผมภาวนาไว้นะฮะ
เพราะว่าคนที่ศรัทธาเบิกทรัพย์กับโอปอก็เยอะอยู่นะ
ครับผม
เขาอยากให้เขามีโชคมีลาภที่เขาตามตลอดนะอยากให้เขาถูกบ้างนะ
ครับ ครับผมอยากให้มีโชคอยากให้ปลดหนี้ปลดสินกันครับผม
เขาช่วยสร้างงี้เนาะ อืม
อันนี้ก็เป็นเลขภูมินะฮะ
จ้ะ อืม
แล้วก็เลขพระธุดงค์นะครับมันมีหลาย อย่างนะครับ
ค่ะ
นะฮะส่วนของผมจะเน้นไปในเลขพระธุดงค์
เลข
นะครับผม
โอ้เลขพระธุดงค์มีกี่ปล่อยมาตัวไหนบ้าง
504ครับผม504ไม่เปลี่ยนแปลง
เอาแล้ว 74กับ41เลขใคร
74นี่ก็คือเป็นเลขของผมฝันเองกับ 41ครับ
โอปอฝัน
ผม
วันศุกร์จะเป็นชุดล่าง
งูอ่ะ งูผมก็เลยตีเป็น7ผมไม่รู้จะตีตัวไหนผมก็ว่าตีเป็น7นะ
ค่ะ
ก็เลยตีเป็น7ครับผม
ค่ะ
บางท่านก็อาจจะตีเป็นหลายตัวแต่ผมว่างูเล็ก ก็น่าจะเป็น7บางคนก็ตีเป็น6นะ
ตีดูเนาะ
<coughs> ครับผม
ขอดูตัวเลขของโอปอยังอยู่เหมือนเดิมไหม
ครับ เหมือนเดิมครับ FC ครับอย่าเพิ่งว่า
เหมือนเดิมอยู่เนาะ
คลิปไหนก็มีแต่ตัวเดิมคลิปไหนก็มีแต่ตัวเดิม
เอาดีตัวจังบ่หลายตัวเนาะคลิปละตัวมันก็ซื้อบ่ไหวแล้ว
<laughs> ครับผมอันนี้ ใช่อันนี้ย้ำตัวเลขนะครับวันศุกร์นะครับผมวันศุกร์เนาะ
<coughs> ย่านบ่เห็น
ครับเลขพระธุดงค์นะครับผมพระธุดงค์แจ้งข่าวมานะครับตัวล่าสุดนะครับผม
อืม
อันนี้เป็นความฝันของผมเองนะครับถ้าชอบ ก็จัดนะครับผม ถามว่าบรรยากาศน่ากลัวไหมผมว่าไม่น่ากลัวนะถ้าเป็นที่อื่นนี่ผมแทบวิ่งเลยนะ
อืม
<laughs> ครับ บรรยากาศ ดีครับบรรยากาศดี ครับ นี่นะฮะ เอาแคปหน้าจอไว้นะครับ FC ครับ
ค่ะ
ตัวเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ
504 74 41
ครับเพิ่มเติมคือวิ่ง4กับ7แค่นั้นเอง
แต่ ที่แน่ๆอันบ่มีปากกาเขียนได้โอปอหายไปใส่เจนุชเอาปากกาไว้ใส่อ่ะ
ครับ มันมืดครับมันมองไม่ค่อยเห็นแล้วตอนนี้
นะคะ
นะครับ
อันว่าสิชวนโอปอไปซื้ออันโซลาร์เซลล์มาติดข้างต้นไม้พอได้ฮือไปก่อนสิแหมดีบ่
โอ้ได้ ครับผมว่าจะไปซื้อโซลาร์เซลล์มาติดก่อน แต่ว่า
เมื่อกี้น่ะทิ้งปากกาลงเนี่ยไปไหนอ่ะ
ปากกาหายอีกแล้ว <laughs> ครับคือ วิ่ง4กับ7นะครับผมวิ่ง4กับ7ส่วนเลขล่างนะครับเลขล่างพระธุดงค์บอกวันที่
เขียนวิ่ง
9นะครับผม สำหรับสายวิ่งนะครับสำหรับสายวิ่งนะครับ วิ่ง4กับ7นะครับผม4บน ล่าง7ครับสายวิ่งนะครับ หน่วย10นะครับผม สำหรับสายวิ่งนะครับ4บน ล่าง7นะครับ วันนี้ล่างมี7ครับสำหรับพระธุดงค์นะครับผม
ค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณโอปอเนาะ
ครับผม
เป็นแนวทางให้เนาะค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
ครับ
Subscribe ให้ทางช่องและทีมงานด้วยนะคะ
ครับผม วันศุกร์